รีวิวเครื่องกรองน้ำ ฟิลเทคนะครับ โมเดล 90688 นะครับผม ฟิลเทคนะครับโมเดล 90688 วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ผมเพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ เรามีข้อจำกัดหลายอย่างก็ใช้ท่อ ลดหลายรอบนะครับ เพราะว่าโดยลักษณะของท่อที่มากับเครื่องกรองนี้ก็อยู่ที่6หุ่นนะครับ ส่วนท่อประปาบ้านเนี่ยอยู่ที่4หุ่นนะครับ ก็จาก4หุ่นแล้วก็ไล่มาเข้า6หุ่นนะครับ ก็ ทำไงก็ได้นะครับ หาวิธีครับ ทีนี้มาดูกันว่าผลเป็นยังไงครับ น้ำนะครับ โอ้โห ใสปิ้งเลยนะครับ ใสปิ้งเลยนะครับ ดูน้ำนะครับ ใส น้ำใสนะครับผม มาดูมันกรองอะไรไปบ้างโอ้โหอันนี้คือเครื่องที่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องซื้อมาใหม่ๆกรองได้ขนาดนี้ เนี่ยถ้าไม่กรองไว้นะครับ ที่ดูขนาดไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูตอนที่ยังไม่กรองบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไว้ก่อน นะครับ ทีนี้มาดู